Electrotherapy.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วง Football Plus สเตชั่น สเปเชียล สกู๊ป หลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วเราได้เกริ่นเอาไว้ว่า เรื่องราวในสัปดาห์นี้จะยังคงอยู่กับพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยวันนี้เราจะนำเสนอเรื่องราวของ 10 นักเตะดาวรุ่งที่น่าจับตามองในซีซั่นนี้ เดี๋ยวไปชมกันว่าดวงดาวทั้ง 10 ดวงนั้นจะมีใครกันบ้าง ราเวล มอริสัน สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด มอริสันถือได้ว่าเป็นเด็กปั้นที่ดีที่สุดของแมนนับตั้งแต่รุ่นของพอล สโคลและไรอันกิกส์ โดยมอริสันก้าวขึ้นมาเป็นนักเตะอาชีพตั้งแต่ 2 กุมภาพันธ์ปี 2010 หรือตอนอายุครบ 17 ปี นอกจากนี้ยังเคยเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ไปแล้วเมื่อ 26 ตุลาคมปีเดียวกัน ในเกมที่เอาชนะวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอร์ไป 3-2 ในศึกคาร์ลิงคัพ ล่าสุดก็ยิงอีก 2 ประตูในรอบชิงชนะเลิศ FA ยุทธคัพ 2010-2011 ที่ถล่มเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไป 4-1 และช่วยให้ปีศาจแดงคว้าแชมป์ด้วยสกอร์รวม 2 นัด 6-3 และเจ้าตัวยังเป็นอนาคตของทีมชาติอังกฤษอีกด้วย เพราะเล่นให้กับอังกฤษตั้งแต่ชุดอายุต่ำกว่า 16 17 กับ 18 ปีเลยทีเดียว เอมานูเอล ฟริมปอง สโมสรอาร์เซนอล เดิมทีนั้นดาวรุ่งผู้นี้มีเชื้อสายกาหน้า แต่เลือกที่จะเล่นให้กับอังกฤษ โดยฟริมปองเป็นมิดฟิลด์ตัวรับ เซ็นสัญญากับอาร์เซนอลตั้งแต่อายุ 9 ขวบ เข้าร่วมทีมสำรองในปี 2008 อยู่ในชุดคว้าแชมป์ FA ยุทธคัพ 2008-2009 ที่อาร์เซนอลเอาชนะลิเวอร์พูลไป 6-2 และเคยติดทีมชาติอังกฤษชุดอายุต่ำกว่า 16 กับ 17 ปีมาแล้ว ซึ่งเจ้าตัวประเดิมสนามกับทีมชุดใหญ่ไปแล้ว ในเกมพรีเมียร์ลีกนิวคาสเซิลและโด่งดังสุดๆในเกมที่พบกับลิเวอร์พูลซึ่งเจ้าตัวโดนใบแดงและออกจากสนามไป และเกมนั้นทีมแพ้ลิเวอร์พูลคาบ้าน 0-3 ในตอนแรกหลายๆฝ่ายคาดการณ์กันว่าอาร์เซนอลจะปล่อยตัวฟริมปองออกไปหาประสบการณ์กับทีมอื่นๆ แต่หลังจากที่ทีมต้องเสียเชฟฟาเบกาสและซาเมียนัสลีไปทำให้อาร์เซนเวนเกอร์ตัดสินใจเก็บไอ้หนูวัย 19 ปีรายนี้ไว้ใช้งานต่อ ปาทริก ฟานแอนโฮสโมสรเชลซี อาจจะบอกได้ว่าแบ็กซ้ายวัย 20 ปีรายนี้บุญมีแต่กำบัง เพราะการสอดแทรกขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ของเชลซีนั้นค่อนข้างยากลำบาก เล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายเหมือนกับแอชลีย์โคล ฟานแอนโฮถูกปั้นโดยสโมสรเดอะกราฟครับเมื่อปี 2004 อีก 2 ปีต่อมาย้ายไปอยู่กับ PSV Eindhoven กระทั่งถูกเชลซีดึงมาร่วมทีมในปี 2007 และเคยถูกทั้งโคเวนทรีซิตี้ นิวคาสเซิลยูไนเต็ดยืมตัวมาแล้ว วันที่ 24 มีนา 2010 เจ้าตัวถึงจะได้ประเดิมสนามกับเชลซีทีมชุดใหญ่เป็นครั้งแรก ในเกมที่บุกไปเอาชนะปอร์ตสมัธ 5-0 เหมือนกับโชคชะตาของเจ้าตัวกับเชลซียังคงเป็นเส้นขนาน ล่าสุดถูกเลสเตอร์ซิตี้ยืมตัวไปใช้งานอีกแล้ว แกรี่ การ์ดเนอร์ สโมสรแอสตันวิลล่า การ์ดเนอร์เป็นแอสตันวิลล่าอะคาเดมี่ที่ปั้นมาตั้งแต่เด็กเช่นเดียวกับเคลกพี่ชายของแกรี่ ซึ่งตอนนี้อยู่กับสโมสรซันเดอร์แลนด์ โดยเขาเป็นกัปตันทีมเยาวชนและลงเล่นให้กับทีมชาติอังกฤษตั้งแต่ชุดอายุต่ำกว่า 16 17 19 และ 20 ปี แถมยังไปเล่นฟุตบอลโลกชุดอายุต่ำกว่า 20 ปีเมื่อปี 2009 ทั้งๆที่ตอนนั้นการ์ดเนอร์อายุเพิ่งจะ 17 ปีเท่านั้น ล่าสุดกับทัวร์นาเมนต์ฟุตบอล U20 ที่โคลอมเบีย เจ้าตัวตัดสินใจถอนตัวจากทีมชาติอังกฤษ เพราะอยากจะมาทัวร์ฮ่องกงกับต้นสังกัด และก็ได้ลงสนามในเกมนัดชิงรายการบาเคลเอเชียโทฟี่ซึ่งแพ้เชลซี 0-2 คงต้องดูกันต่อไปว่าซีซั่นการ์ดเนอร์จะได้โอกาสลงเล่นกับทีมมากน้อยแค่ไหน แจ็คโคแบ็กสโมสรซันเดอร์แลนด์ โคแบ็กมีอายุ 20 ปี แต่มิดฟิลด์รายนี้ได้โอกาสลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ไปแล้วตั้งแต่ 9 พฤษภาคม 2010 ในเกมที่ซันเดอร์แลนด์แพ้วูฟคาบ้าน 1-2 แถมยังโดนไล่ออกด้วยเพราะได้ 2 ใบเหลืองภายใน 9 นาที โคแบ็กเคยถูกยืมตัวไปอยู่กับอิปสวิชทาวน์ในปี 2009 และอยู่ที่นี่ถึง 2 ปี แถมยังเป็นนักเตะยอดเยี่ยมของม้าขาวในฤดูกาล 2009-2010 จากการโหวตของเพื่อนร่วมทีมอีกด้วย แต่หลังจากกลับมาจากการยืมตัวโคแบ็กก็ซันเดอร์แลนด์ชุดใหญ่ไป 12 เกม โดยเป็นตัวจริงถึง 7 เกมในซีซั่นที่ผ่านมาเลยทีเดียว แอนดรอส ทาวเซนสโมสรสเปอร์ ปีกรายนี้คือเด็กปั้นของสเปอร์ ซึ่งเริ่มการเล่นอาชีพเมื่อปี 2009 ก่อนถูกส่งตัวให้กับสโมสรอื่นๆในลีกต่ำชั้นมาใช้งานตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นโยวิลทาวน์ เลตันโอเรียน มิลตันคีนส์ดอน อิปสวิชทาวน์ วัตฟอร์ด มิลวอล รวมแล้วมีประสบการณ์ในลีกไปถึง 68 นัด ยิงไป 8 ประตู ทาวเซนมีโอกาสประเดิมสนามให้กับไก่เดือยทองเป็นครั้งแรก และยังเดียวในศึก FA คัพรอบที่ 3 ที่เอาชนะชาร์ลตันแอตแลนติกไป 3-0 เมื่อ 9 มกราคมปี 2011 โดยทาวเซนยังยิงประตูในเกมนั้นได้อีกด้วย ปีกรายนี้เคยติดทีมชาติอังกฤษตั้งแต่ชุดอายุต่ำกว่า 16 17 กับ 19 ปีมาแล้ว น่าจับตามองว่าไอ้หนูรายนี้จะสามารถเบียดขึ้นสู่ชุดใหญ่ได้หรือไม่ ราฮีม สเตอร์ลิง สโมสรลิเวอร์พูล สเตอร์ลิงเป็นเด็กปั้นของควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ซึ่งเจ้าตัวใช้เวลาอยู่ที่นี่ถึง 8 ปี ก่อนที่ปี 2010 ลิเวอร์พูลซื้อตัวด้วยราคา 600,000 ปอนด์และอาจจะเพิ่มเป็น 5 ล้านปอนด์ตามเงื่อนไขของสัญญา แล้วเพียงไม่กี่วันที่สเตอร์ลิงย้ายมาลิเวอร์พูลเขาก็ยิงคนเดียว 5 ประตูในเกม FA ยุทธคัพที่เอาชนะเซาท์เอนด์ยูไนเต็ด 9-0 ล่าสุดยิงอีก 2 ลูกให้กับทีมชาติอังกฤษชุดอายุต่ำกว่า 17 ปี ในศึกชิงแชมป์โลก 2011 ที่เม็กซิโก หลายๆ คนต่างจับตามองว่าปีกเชื้อสายจาเมกาวัย 16 ปีรายนี้จะเจริญรอยตามจอห์นบาร์นส์ดาวยิงรุ่นพ่อผู้ซึ่งมีเชื้อสายจาเมกาเช่นเดียวกันได้หรือไม่ ทอม สโมสรโบตัน อีฟเป็นเด็กเมืองลิเวอร์พูลแต่เริ่มต้นการเล่นฟุตบอลกับครูอเล็กซานดาก่อนจะย้ายมาอยู่กับโอลแฮมในปี 2007 โดยลงเตะในลีกวัน 15 นัด และยิงแฮตทริกในเกมอุ่นเครื่องที่เอาชนะโบตัน นั่นทำให้โบตันสนใจและคว้าตัวเข้ามาในที่สุด เจ้าของความสูง 193 เซนติเมตรวัย 19 ปีรายนี้ อาจจะยังทำประตูในระดับอาชีพไม่ได้ฤดูกาลก่อนเขาคือดาวยิงในลีกสำรอง ล่าสุดโอเว่นคอยกุนซือของโบตันส่งรายชื่อเขาลงร่วมเตะพรีเมียร์ลีกอังกฤษเรียบร้อยแล้ว โดยได้หมายเลข 34 และเขาถือเป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดในทีมชุดใหญ่ของโบตันยุคปัจจุบันอีกด้วย ฮัลลัมโฮปสโมสรเอเวอร์ตัน กองหน้าของเอเวอร์ตันรายนี้คือเพื่อนร่วมทีมชาติอังกฤษกับราฮิมสเตอร์ลิง โฮปนั้นมีเชื้อสายตรินิแดดแอนด์โตเบโกซึ่งเจ้าตัวเกิดที่แมนเชสเตอร์และเป็นเด็กฝึกหัดของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ ย้ายมาค้าแข้งในถิ่นกูดิสันพาร์คล่าสุดโฮปก็ครองดาวซัลโวสูงสุดร่วมของศึกชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปชุดต่ำกว่า 17 ปีเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา โดยยิงไป 3 ประตูทำให้ 17 นัดที่โฮปลงสนามให้กับทีมชาติอังกฤษชุดนี้ยิงไปแล้ว 12 ประตูแต่น่าเสียดายที่ในฤดูกาลนี้ยังไม่มีชื่อของโฮปในการทำศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เชนเฟอร์กูสันสโมสรนิวคาสเซิล เฟอร์กูสันเล่นได้ทั้งปีกซ้ายและแบ็กซ้ายนอกจากนี้ยังติดทีมชาติไอร์แลนด์เหนือชุดใหญ่ไปตั้งแต่เกมอุ่นเครื่องที่แพ้อิตาลี 0-3 เมื่อ 6 มิถุนายน 2009 หลังจากผ่านการเล่นให้กับรุ่นอายุต่ำกว่า 17 19 และ 21 ปีมาแล้วสาริกาดงไปคว้าตัวเฟอร์กูสันมาจากเดอรี่ซิตี้สโมสรในบ้านเกิดของเจ้าตัวตั้งแต่อายุ 16 ปีเฟอร์กูสันประเดิมสนามให้กับทีมชุดใหญ่ในเกมคาร์ลิงคัพซึ่งชนะแอคลิงตันสแตนลีย์ถึงถิ่น 3-2 เมื่อ 25 สิงหาคมปี 2010 ก่อนจะลงเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ 7 เกมตั้งแต่ 5 มกราคม 2011 และนั่นทำให้นิวคาสเซิลต้องรีบต่อสัญญาให้กับเจ้าหนูรายนี้อีก 5 คงจะต้องจับตาดูบรรดาแข้งดาวรุ่งเหล่านี้ว่าจะสามารถก้าวขึ้นมาเป็นขุมกำลังหลักให้กับทีมในอนาคตได้หรือไม่และบางทีในฤดูกาลนี้เราอาจจะได้เห็นหลายๆคนที่ลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ก็เป็นได้สำหรับวันนี้ Football Plus สเตชั่น สเปเชียล สกู๊ป ขอลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ